ท่องเที่ยวด้วยมอเตอร์ไซค์อิสระบนสองล้อ เคยคิดไหมว่าการเดินทางจะเปลี่ยนไปแค่มีมอเตอร์ไซค์คู่ใจ เริ่มบิดคันเร่ง และออกไปสัมผัสโลกสุดตื่นเต้นใกล้ชิดธรรมชาติ และวัฒนธรรมแบบไม่เหมือนใคร ไม่ต้องพึ่งพาแผนที่เดิมๆ เพราะเส้นทางที่น่าจดจำคือสิ่งที่คุณออกแบบเอง ไม่มีข้อจำกัดจากตารางเดินรถ หรือรถสาธารณะที่คนพลุกพล่าน คุณเลือกแวะพักถ่ายภาพกลางเขาตลอดทาง หรือหยุดพูดคุยกับชาวบ้านในเมืองเล็กๆ ทุกโมเมนต์คืออิสระที่คุณควบคุมได้เต็มที่บนสองล้อคู่กาย เคยฝันถึงการนั่งชมวิวภูเขาสูง หรือการบิดผ่านป่า เพื่อลงไปหาชายหาดลับ มอเตอร์ไซค์เปิดโอกาสให้สำรวจสถานที่ซ่อนเร้นที่คนส่วนใหญ่ ไม่เคยไปถึงเติมเต็มความเป็นนักเดินทางตัวจริงในแบบของคุณเอง การผจญภัยปลอดภัย และสนุกยิ่งขึ้นด้วยการเตรียมตัวที่ดี ตั้งแต่เกียร์ขับขี่คุณภาพไปจนถึงการวางแผนเส้นทางไว้ล่วงหน้า และอย่าลืมเก็บภาพความทรงจำระหว่างทางไว้แบ่งปันกับผู้อื่น ถึงเวลาบิดคันเร่งออกไปรับลม และหลีกหนีความจำเจ แชร์โมเมนต์สุดมันบนเส้นทางของคุณแล้ว ให้แรงบันดาลใจนี้ส่งต่อถึงนักเดินทางรุ่นต่อไปหามอเตอร์ไซค์คู่ใจแล้ว เริ่มต้นเส้นทางที่ชีวิตจะไม่มีวันลืมวันนี้เลย